ชมพู่-อารยาเผยภาพโมเมนต์น่ารัก ถ่ายภาพครอบครัว ช็อตนี้มีหลายอารมณ์ เป็นอีกครอบครัวขวัญใจของใครหลายคนไปแล้วสำหรับครอบครัวของซุปตาร์สาว ชมพู่-อารยา ที่นอกจากความน่ารักของสมาชิกภายในบ้าน ที่ทำให้แฟนๆตกหลุมรักไปแบบจางๆแล้ว วิถีการใช้ชีวิตและการเลี้ยงลูกของบ้านนี้ ก็มักจะถูกชื่นชมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดชมพู่-อารยาก็ได้เผยภาพครอบครัวที่ยืนถ่ายรูปอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อเป็นการโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าของตนเอง ซึ่งภาพดังกล่าวออกมาได้น่ารัก และดูอบอุ่นแบบสุดๆ เนื่องจากช็อตนี้แค่เพียงช็อตเดียวแต่สามารถบอกความรู้สึกได้หลากหลายอารมณ์ เริ่มจากคุณแม่สายแฟชั่นชมพู่-อารยาที่ยืนอุ้มท้อง ส่งรอยยิ้มกระชากหัวใจมาที่กล้อง ด้านสามีหนุ่มน็อตวิศรุตก็ใช้มือโอบเอวภรรยาไว้ แต่สายตาที่อบอุ่นนั้นมองไปที่พี่สายฟ้า ลูกชายฝาแฝดคนโตที่สนุกกับการโพสท่า จนตัวเองหลุดออกมาจากเฟรมครึ่งหนึ่ง ปิดท้ายที่น้องพายุ ลูกชายฝาแฝดคนเล็ก ที่ยืนนิ่งๆเป็นจุดศูนย์กลาง แต่ทำหน้าตาทะเล้นที่รับรองเลยว่า คนที่ได้ดูต้องอมยิ้มไปตามๆกัน งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์รัวๆพร้อมส่งอีโมจิรูปหัวใจให้กับครอบครัวนี้อย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพชม is Material Girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ